นายสหชัย แจ่มประสิทธ์สกุล นายอำเภอศรีเทพครับเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพ โดยมีนายประจวบ นาคทินนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้านพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจเข้าร่วมประชุม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2555 มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของสมาชิกที่เสียชีวิต ช่วยบำรุงขวัญและกำลังใจเป็นแนวทางการช่วยเหลือ เพื่อประกันความเสี่ยงให้กับกองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพ มีสมาชิกจำนวน 13,008 ราย รับสมัครสมาชิกใหม่ ระหว่างปีจำนวน 1,990 ราย รวมมีสมาชิกจำนวน 14,998 ราย สมาชิกเสียชีวิตทั้งปี 180 ราย สมาชิกเสียชีวิตก่อนกำหนดคุ้มครองจำนวน 3 ราย สมาชิกพ้นจากสมาชิกภาพ 126 ราย สรุปณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 คงเหลือสมาชิกจำนวน 14,698 ราย ในการจ่ายเงินค่าสงเคราะห์ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสงเคราะห์ศพจากการเสียชีวิตของสมาชิกเป็นจำนวนเงิน 146,698 บาท และทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพได้มีการจัดประชุมสามัญประจำปีเป็นประจำทุกปี เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและชี้แจงสถานะทางการเงินของสมาคมในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งเพื่อให้สมาชิกได้รับทราบระเบียบข้อบังคับของสมาคมและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ซึ่งในการประชุมสามัญประจำปีในครั้งนี้ มีสมาชิกเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 62 จำนวน 318 คน จากหมู่บ้านต่างๆ หมู่บ้านละ 3 คนจำนวน 106 หมู่บ้าน พร้อมทั้งคณะกรรมการสมาคมอีกจำนวน 15 คน และเจ้าหน้าที่ของสมาคมอีก 1 คน เข้าร่วมการประชุม สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777